เหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเพิ่นก็ได้มอบบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครับ นายชนะชัชวาลวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเพิ่นก็เป็นประธานในพิธีมอบบ้านตามโครงการการสร้างบ้านซ่อมแซมบ้านนะครับให้ผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้นะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษา 12 สิงหาคม 2566 ให้แก่ครอบครัวของเด็กชายยศกรนิลพาสนะครับน้องอยู่บ้านเลขที่ 50 หมู่ที่ 9 ตำบลอำนาจ อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับพร้อมทั้งประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมในเทื่อนี้นอกจากนี้ก็ยังได้มีการมอบสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญและหน่วยงานองค์กรส่วนภาคส่วนต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องมอบความช่วยเหลือให้กับครอบครัวของน้องยศกรนิลพาสอีกนำ ซึ่งในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญในปีงบประมาณ 2566 นะครับเพิ่นกาได้ดำเนินการก่อสร้างบ้านใหม่ให้กับประชาชนจำนวน4หลังหลังละบ่เกิน 50,000 บาทและซ่อมแซมปรับปรุงจำนวน9หลังหลังละบ่เกิน 30,000 บาทรวมทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วอยู่ที่13หลังนะครับซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นได้สนับสนุนงบประมาณก่อสร้างและปรับปรุงซ่อมแซมบ้านของผู้ยากไร้รวมเป็นจำนวน 470,000 บาทสำหรับการดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้แก่ครอบครัวเด็กชายยศกรนิลพาสในเทื่อนี้ก็ได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเป็นอย่างดีนะครับจากทุกภาคส่วนบ่ว่าสิเป็นนายอำเภอข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนจิตอาสาในพื้นที่นะครับทำให้การดำเนินงานในการสร้างบ้านผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งสิทำให้ความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้นะครับดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นั่นเองครับ